กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับสำหรับเทปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปตามหารากมรณะกันนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่ารากมรณะจะมีด้วยกันทั้งหมด เก้า อันนะครับ และแต่ละอันจะอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย ครับ
I don't believe
เริ่มต้นนะครับให้เพื่อนๆคุยกับ NPC ที่มีชื่อว่าดีคนนี้ครับ หลังจากนั้นดีก็จะเตือนเราว่าให้อยู่ ห่างๆจากผู้ใช้ชีวิตอยู่ในความตายนะ
those who live in death should be left well
ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายๆกับเรือครับ
among their number,
แม่เล่นเตือนกัน สักขนาดนี้นะ
unless you wish to lay down your life.
ครับ จะไม่ให้น่าสนใจได้อย่างไรครับ เดี๋ยวเราจะแอบไปดูกันนะครับว่าเรือที่ว่านั้นจะมีอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆเดินทางออกจากริมเกลฟไปทางด้านขวามือครับ จะมาถึงตรงจุดนี้ครับ เป็นหมู่บ้านวารีเพรียกหานะครับ ให้เพื่อนๆมาทางขวาได้เลยครับ เพื่อนๆจะผ่านสะพานตรงนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าบุรุษหัวฟักทองอยู่นี่นะฮะ เพื่อนๆสามารถวิ่งผ่านไปเลยก็ได้นะครับ หรืออยากจะลองวิชาตรงนี้ก็ได้เลยครับ หลังจากผ่านบุรุษหัวฟักทองนะครับ ให้เพื่อนๆข้ามสะพานนะครับ แล้วก็วิ่งตรงไปตามเส้นทางเลยนะครับ เส้นทางที่เราจะไปก็จะเป็นทางทิศตะวันออกของริมเกลฟนะครับ มาถึงจุดข้างหน้าเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีจุดพอนะครับ จุดให้เรียบร้อยครับ ไปต่อตามเส้นทางด้านหน้านะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีเป็นหนองน้ำอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับ พูดถึงเรือก็ต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมครับ และนี่ครับเป็นเรือที่เราได้เจอนะครับลำแรกนะฮะ ตรงนี้จะเป็น Area Boss นะครับ จะเป็น monster ที่ชื่อว่าเรือจ้างของทิเบียนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปจัดการเขาให้เรียบร้อยครับ และเพื่อนๆก็จะได้รากมรณะมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกครับ หลังจากที่ได้รากมรณะอันแรกมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเดินทางกลับไปที่โต๊ะกลมครับ แล้วก็เข้าไปคุยกับดีครับ
Those who live in death all the more should
หลังจากนั้นให้เราเลือกเอารากมรณะให้ดีดูนะครับ
well another fool
ดีเขาก็จะบอกว่าแหมเจ้าผู้มัวหมองเตือนกันไม่ฟังเลยนะ
weeding.
แต่ถึงกระนั้นก็เหอะเจ้าก็มีพลังในการที่จะไปเด็ดรากมรณะ เพราะฉะนั้น
If you're inclined to
ดีถึง แนะนำให้เราไปหา บาทหลวง เกอแรงครับ
those who live in death, then I'll introduce you to Gurranq.
เพราะดีเองก็ทำหน้าที่ในการหารากมรณะมาส่งให้เกอแรงเช่นกันครับให้เราตอบตกลงนะครับ
Wishes what say? Very well.
หลังจากนั้นดีก็จะขอแผนที่ของเรานะครับ เพื่อที่จะเอาไป mark จุดที่จะไปเจอบาทหลวงอสูรเกอ
A location.
แรงครับ
It will lead you to Gurranq, the Beast Cliff.
ให้กางแผนที่ออกดูครับและจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่จะมีแท่นวาร์ปที่จะพาเราไปหาบาทหลวงอสูรนะครับก็ให้เพื่อนๆวาร์ปมาลงตรงพื้นที่ใกล้เคียงนั้นก็คือโบสถ์มาริกาที่สามครับ มาถึงโบสถ์มาริกาที่สามนะครับก็ให้เพื่อนๆออกตามเส้นทางนี้ไปเลยนะครับดูหมุดที่เราปักเอาไว้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าหมุดที่เราปักไว้จะอยู่บริเวณพื้นที่ข้างหน้าตรงนี้ครับ ก็ให้เดินเข้าไปนะครับแล้วก็ในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเจอกับแท่นวาร์ปที่จะส่งไปยังพื้นที่ต่อไปครับ เนินมังกรเกลออพื้นที่ดินแดนแคลิตนะครับเพื่อนๆจะโผล่มาลงตรงนี้ครับแล้วก็ให้วิ่งเข้ามาผลักประตูอาคารตัวนี้เข้าไปเลยครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ของวิหารอสูรนะครับและเมื่อเพื่อนๆวิ่งเข้ามาก็จะเจอกับบาทหลวงอสูรเกอแรงนะครับให้เพื่อนๆเลือกเอารากมรณะให้เขาครับ หลังจากที่เขาได้รับรากมรณะอันแรกเข้าไปนะครับเขาก็จะบอกว่าให้ป้อนให้เขาอีกนะครับเขาอยากจะกินเรื่อยๆนะครับและหลังจากนั้นเขาก็จะให้ไอเทมเรามานะครับก็จะเป็นตราประทับอสูรนะครับพร้อมทั้งดวงตาอสูรเอาไว้สอดส่องเวลาเราไปเจอพื้นที่ที่มีรากมรณะชิ้นต่อไปครับ หลังจากเราได้ไอเทมจากลุงเกอแรงนะครับให้เพื่อนๆวาร์ปกลับมาที่มหาพรโต๊ะกลมครับ ให้เข้ามาคุยกับดีครับ ดีจะถามเราว่าเราไปเจอเกอแรงมาแล้วใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นดีก็จะแนะนำตัวนะครับว่าดีเนี่ยเขาก็ทำงานรับใช้ Golden Order หรือบัญญัติทองนั่นเองครับมาเรามาหารากมรณะชิ้นที่สองครับให้เพื่อนๆมายังบริเวณตรงนี้ครับ จะเป็นจุดเดียวกับที่เรามาหารากมรณะชิ้นแรกตอนแรกจำได้ไหมครับแต่คราวนี้เราไม่ต้องข้ามสะพานแล้วนะครับให้เพื่อนๆหันหลังครับ หลังจากนั้นเราจะวิ่งไปตามเส้นทางนี้เลยครับให้มองตรงที่ทางขวามือนะครับจะมีทางขึ้นไปบนเนินนะฮะ นี่ครับ ขวามือจะมีเนินแตกๆอยู่อย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆกระโดดขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปแล้วก็หยุดสักพักนะครับมองด้านซ้ายมือจะเห็นวิญญาณนั่งอยู่ใช่ไหมครับและด้านหน้านะครับก็จะมีทางลงสุสานนะครับ นี่ ก็เป็นเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาได้พูดถึงเรื่องสุสานนะครับให้เพื่อนๆวิ่งลงเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นสุสานใต้ดินสัมผัสมรณะครับ จะเป็นสถานที่เพื่อนๆมาเก็บรากมรณะชิ้นที่สองนะครับหลังจากนั้นเราจะไปกันต่อเลยนะครับอันนี้ผมจะชี้จุดให้นะครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาลงตรงนี้ครับทะเลสาบดิเออร์เนียครับ จุดนี้จะเป็นจุดสะพานเมืองหน้าประตูนะครับก็ให้เพื่อนๆ ควบทอเรนต่อไปเลยนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่เพื่อนๆเคยมาทำ quest ไฮยีตาถ้ายังจำกันได้นะครับ ก็วิ่งไปตามเส้นทางนี้ครับ เราจะไปหารากมรณะชิ้นที่สามกันแล้วนะครับตอนนี้ ออกมาถึงตรงนี้จะเป็นบริเวณที่มีหมาป่าอยู่นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆวิ่งตัดเข้าด้านในอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นทางดินดำใช่ไหมฮะ เป็นทางดินดำข้างหน้านะครับ แล้วก็เข้าสู่พื้นที่ซัมมอนนะฮะ พยายามมองหาในส่วนที่เป็นบึงเป็นหนองน้ำนะครับ นี่นะครับ และตรงนี้จะเป็นหนองน้ำครับ นั่นครับ เรือจ้างของทิเบียอยู่ด้านหน้านั่นเองครับ ก็เพื่อนๆสามารถกำจัดเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้เป็นรากมรณะชิ้นที่สามมาครองครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ชิ้นที่สามมาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะไปยังพื้นที่ที่จะไปเก็บรากมรณะชิ้นที่สี่กันนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ไม่ไกลจากจุดนี้สักเท่าไหร่นะครับ ให้เพื่อนๆขึ้นเหนือมานะครับ แล้วก็ตรงบริเวณจุดนี้ครับ จะเป็นสุสานใต้ดินดาบทมิฬนะครับ ให้เพื่อนๆหมุดเอาไว้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ให้เดินทางไปได้เลยครับ ช่วงแรกๆนะครับสำหรับการมาหารากมรณะอาจจะไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ แต่ช่วงหลังๆนะครับ คือต้องบอกว่าการหารากมรณะทั้งหมด เก้า ชิ้นนี้นะครับ จะไปจบกันจนถึงทางเข้าแมปทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะครับ ครับผมตอนนี้เรามาถึงสุสานใต้ดินดาบทมิฬนะครับ ก็ให้จัดการนายด่านตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงเข้าไปเก็บรากมรณะด้านในนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปสำรวจแล้วก็ฆ่าบอสจัดการเก็บเอารากมรณะกันเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปยังสถานที่ต่อไปเลยครับ นั่นก็คือรากมรณะชิ้นที่ห้าครับ สำหรับชิ้นที่ห้าเราต้องมายังพื้นที่ที่ราบสูงอัลตัสนะครับ ตรงนี้ครับ หลังจากเพื่อนๆมาถึงตรงจุดนี้นะครับ ก็ให้มองไปทางด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เรามาทำ quest ของมิลลิเซนต์นะครับ ก็ให้เพื่อนๆวิ่งเลียบมาทางด้านขวาอย่างนี้นะครับ สำหรับเจ้าชิ้นที่ห้าก็จะเข้าสู่ช่วงกลางๆของเกมแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งออกมายังพื้นที่ตรงนี้ครับ จะเห็นว่าจะมีหนองน้ำอยู่นะครับ และตรงนี้ครับก็จะมีเรือจ้างของที่เบียร์อีกลำหนึ่งนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมได้สังหารมันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ณ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็มาจัดการแล้วก็เก็บเอารากมรณะชิ้นที่ห้าได้ครับ ต่อไปชิ้นที่หกนะครับ ชิ้นนี้ก็ไม่ไกลจากจุดเมื่อสักครู่มากนะครับ ก็จะยังคงอยู่ในพื้นที่ที่ติดกับภูเขาไฟเกลเมียนะครับ ถ้าลอดออกมาจากเส้นทาง ที่เราปราบเจ้า เรือที่เบียร์เมื่อสักครู่นะครับ ตรงนั้นก็จะมาโผล่ตรงจุดนี้นะฮะ เป็นจุด อของอาซุนจอมเวทคาถาสายดั้งเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆเลาะมาตามตรงแท่งหินตรงนี้ครับ วิ่งขึ้นไปจนสุดทางนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ ขวามือจะมีอาคารอยู่อันนึงนะครับ และตรงนั้นครับจะเป็นที่ ที่รากมรณะชิ้นที่หกอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือสุสานวีรชนเกลเมียนั่นเองครับ สำหรับสุสานวีรชนเกลเมียนะครับ ผมก็ได้ทำคลิปแยกเอาไว้ต่างหากนะครับ วิธีที่จะพิชิตสุสานวีรชนเกลเมียนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายสักนิดนึงนะครับสำหรับดันเจียนอันนี้นะครับ และนี่ฮะเห็นไหมฮะดวงตาอสูรวูบไหวนั้นหมายถึงว่าสถานที่นั้นๆนะครับ ก็จะมีรากมรณะซ่อนอยู่นั่นเองครับ หลังจากที่เราได้ชิ้นที่หกจากสุสานวีรชนเกลเมียแล้วนะครับสำหรับชิ้นที่เจ็ดนะครับ เพื่อนๆจะต้องเดินทางมาอย่างพื้นที่ตรงนี้ครับ เทือกเขาแห่งเหล่ายักษ์นะครับ ก็จะเป็นจุดพรจุดแรกเลยนะครับจำได้ไหมครับ ที่ปกติมันจะมีชาบิลียืนอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลาะมาตามด้านซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้กระโดดข้ามหน้าผาตรงนี้ไปนะครับ จะเข้าสู่ซากปรักหักพังชาเมอร์นะครับ อ่ะวิ่งต่อไปเลยครับ เลียบไปทางซ้ายนะครับ จะผ่านจุดที่เป็นพื้นที่ที่มีเจ้านกอินทรีนี่นะครับ เฝ้าอยู่นะฮะ ก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะครับ ให้เพื่อนๆวิ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ มันจะสุดทางนะครับ พอมันสุดทางปุ๊บ มันจะมีช่องให้ไปต่อทางซ้ายอย่างนี้ครับ เมื่อออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสันเขาที่โดยปกติเราจะต้องข้ามไปใช่ไหมฮะ แต่ว่าให้เพื่อนๆย้อนกลับมาทางขวาอย่างนี้ครับ แล้ววิ่งไปให้สุดทางนะครับ จะมีดันเจียนอยู่หนึ่งดันเจียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือสุสานใต้ดินเทือกเขาแห่งยักษ์นะครับ ให้เพื่อนๆผลักประตูเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ ดวงตาอสูรวูบไหวอีกแล้วครับ และตรงนี้ก็จะมีเป็นรากมรณะนะครับ ซึ่งก็เป็นชิ้นที่เจ็ดแล้วนะครับ เราจะไปตามล่าหาชิ้นที่แปดกันต่อนะครับ ซึ่งชิ้นที่แปดก็ยังคงอยู่ในดินแดนทุ่งหิมะอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆวาร์ปมาลงตรงนี้ครับ จุดทะเลสาบเยือกแข็งครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แปดนะครับ ซึ่งก็ให้เพื่อนๆวิ่งย้อนกลับขึ้นไปบนเนินนะครับ ด้านบนอย่างนี้ครับ ก็จะผ่านเจ้าพวกอ่า monster กิกี้ข้างทางอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เพื่อนๆเกาะริมชิดขวาเอาไว้เลยครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เราจะไปนะครับ อันนี้จะเป็นเรือจ้างของทิเบียตัวสุดท้ายนะครับ และก็จะเป็นรากมรณะลำดับที่แปดครับ ให้เพื่อนๆมองนะครับ ตรงนั้นจะเป็นป้อมปราการโซใช่ไหมครับ เราก็จะเลาะริมขวาด้านนี้ไปนะครับ ก็ให้เลาะไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเจอพื้นที่ที่มันจะเป็นทางลงต่อไปด้านล่างนะครับ จะมีเป็นชะง่อนด้านล่างเห็นไหมฮะ ก็ณพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีที่เบียร์ตัวสุดท้ายอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ว่าพอดีผมได้จัดการไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็วิธีการจัดการนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะ ก็ยืนปาบนชะง่อนอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นที่เบียร์ที่น่าสงสารที่สุดนะฮะสำหรับเจ้าตัวตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราได้รากมรณะชิ้นที่แปดมาแล้วนะครับ เงื่อนไขที่จะไปเอาชิ้นที่เก้านะครับ นั่นคือเพื่อนๆต้องผ่านป้อมปราการโซครับ ซึ่งเหรียญศิลาฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อนๆก็จะได้จากป้อมปราการโซ ส่วนฝั่งขวานะครับ เพื่อนๆก็จะได้จากหมู่บ้านสีเงินที่ผู้เฒ่าอัลบัสนะครับ เมื่อได้ทั้งสองชิ้นแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆวาร์ปมาลงที่แท่นยกใหญ่โรตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นแท่นไปครับ ซึ่งวิธีการเดินทางมายังทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถหาชมย้อนหลังได้นะครับ และเมื่อเพื่อนๆเดินทางมาถึงแท่นยกใหญ่โรตรงนี้ครับ เข้าไปตรงวงกลมจะมีคำสั่งว่าชูเหรียญศิลานะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนขวานะครับ ไปเลือกชูเหรียญศิลาลับนะครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็จะถูกวาร์ปมาที่พื้นที่พื้นที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆวิ่งเข้าตัวอาคารไปนะครับ ก็จะมาโผล่เพื่อที่จะไปเส้นทางลับสู่พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ครับ เข้ามาในตัวอาคารนะครับ ก็จะมีทางที่จะพาดขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะเป็นบันไดตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆจัดการเจ้าตัวมอนสเตอร์กีกี้ตัวนี้ก่อนครับ ค่อนข้างที่จะโจมตีแรงนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสองตัวนะฮะ และถ้าเกิดเพื่อนๆวิ่งทะลุไปด้านนอกนะครับ ก็จะไปสู่พื้นที่ของอ่าแมปทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นแมปทุ่งหิมะทางฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ แต่ว่ารากมรณะชิ้นที่เก้าจะอยู่บริเวณในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินให้เพื่อนๆดูจนกว่าจะได้รากชิ้นที่เก้ากันเลยนะครับ ตรงนี้จะมีทางแตกๆนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมไอเทมสองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือจะเป็นไอเทมอาวุธ ที่เป็นแบบนี้ครับ เป็นขวานผลึกน้ำแข็งนะครับ ซึ่งจะมี skill เหยียบย่ำน้ำแข็งใช่ไหมครับ อีกอันนึงนะครับก็จะอยู่ในคลังไอเทมของเรานะครับ อันนี้ครับให้เพื่อนๆเลือก อ่าที่จะเป็นก้อนหินสีนะครับ อย่างนี้ครับ หินสีรุ้งนะครับ ให้โยนลงไปครับ นี่ มันสัมผัสโดนกับพื้นที่ด้านล่างครับ เห็นไหมครับ แสดงว่าตรงพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เรากระโดดลงไปได้ครับ ไม่ตกแน่นอนครับ ลงมาถึงด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะต้องเดินสำรวจบนนี้นะครับ ซึ่งก็ให้เพื่อนๆเปลี่ยนเอาอาวุธเหยียบย่ำน้ำแข็งมาครับ ตรงไหนที่มีผลึกน้ำแข็งเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าเราสามารถเดินต่อไปได้นะครับ ข้างในนี้ก็จะมีดอกกระดิ่งและคังสุสานนะครับ ไม่มีทางไปต่อนะมันหลอกนะฮะ นะครับห้องที่เราจะไปก็คือห้องด้านหน้าตรงไปนู้นนะครับ ก็เช่นเคยครับ เหยียบย่ำน้ำแข็งครับตรงนี้มีผลึก แสดงว่าเราไปได้ใช่ไหมครับโอเคอันนี้เราไปได้ครับ ห้องด้านหน้าคือห้องที่เราจะไปนะครับและแน่นอนครับว่าข้างในมีเจ้าพวก monster กิกกี้อยู่สี่ตัวนะครับให้เพื่อนๆจัดการให้หมดนะครับ ระมัดระวังด้วยนะฮะค่อนข้างที่จะแรงนะครับเพราะว่าเจ้าพวกนี้ได้มนตราอสูรมาใช้ด้วยเห็นไหมฮะ โอเคออกจากห้องตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ เราจะไปทางด้านขวามือกันต่อนะครับ นี่ครับหันไปนู่นเห็นไหมฮะจะมีห้องจะมีเจ้า monster กิกกี้ยืนอยู่นะครับ เราก็เหยียบย่ำน้ำแข็งแล้วก็มองไปครับ อ่าตรงนี้เราเดินได้นะฮะ มันมาแล้วครับ ก็ตีธรรมดาก็ได้ครับตัวนี้อ่าโอเค ไปต่อครับอ่ะเหยียบฝั่งนี้ไม่ขึ้นแสดงว่ามันมันไม่มีพื้นนะฮะ แต่ถ้าเหยียบด้านหน้านี่ครับมันจะมีพื้นเราก็จะเดินได้ข้างหน้าจะมีดอกระฆังสุสานเห็นไหมฮะ จัดการเจ้าตัวนี้ก่อนครับ โอเคเก็บให้เรียบร้อยครับ ก็ไม่มีทางลับใดๆทั้งสิ้นนะฮะเออ ออกมาจากห้องที่เราไปเก็บดอกกระดิ่งระฆังสุสานใช่ไหมครับให้มองไปทางขวาครับจะมีทางลงไปเห็นไหมฮะ ลองเหยียบดูครับ ตรงนี้เหยียบไม่ได้นะแต่ว่ามันลงไปได้เลยนะครับนี่ครับ ก็จะมีไอเทมหนึ่งชิ้นนะครับก็จะเป็นรูนราชันนะเอารูนวีรชนนะแหม เห็นไหมครับจะมีเจ้า monster ตัวหนึ่งที่เกาะอยู่ผนังตรงนั้นครับ เราจะต้องลงไปข้างล่างนะครับ ก็มาช่องนี้ก็ได้ครับ กระโดดลงไปแล้วไปทางฝั่งซ้ายเลยครับ อ่าจัดการเจ้าพวกนี้ครับ ตอนนี้เจ้าตัวใหญ่ยังไม่ตื่นนะฮะ ให้มองไปด้านบนนะครับเห็นไหมครับด้านล่างก็มี monster อยู่นะครับเพื่อนๆจะเข้าไปสำรวจก็ได้นะครับมี item ด้วยนะฮะ ด้านบนก็จะมี monster กิกกี้สองตัวนะครับแล้วก็จะมีเจ้าปลาหมึกแขวนอยู่บนเพดานหนึ่งตัวนะครับ ผมไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับเขานะก็เลือกปลาระยะไกลเอานะฮะ โอเคเจ้าปลาหมึกร่วงลงมาแล้วนะครับให้เข้าไปจัดการได้เลยครับ อือหือ แต่ว่ามันติดสตันง่ายนะเจ้าตัวนี้ อ่าด้านหลังของเจ้าปลาหมึกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะมีแท่นโยกอยู่นะครับ อ่ะประตูบานใดบานหนึ่งเปิดออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับ เห็นไหมฮะ ให้เพื่อนๆวิ่งเข้าไปเลยครับ ประตูบานใหญ่ได้เปิดออกแล้วนะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีเป็นประตูหมอกสีทองนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปนะครับ ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆปลดอาวุธปลดชุดทุกสิ่งอย่างออกจากตัวครับ เราจะแกงบอสนะฮะ ซึ่ง เจ้าตัวข้างในนะครับ ก็ไม่ใช่ตัวใดใครอื่นนะครับ มันก็คือมิมิกหรือ ร่างลอกแบบนั่นเองครับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใส่อาวุธ ไม่ได้ใส่ชุดเกราะนะครับ เขาก็จะลอกแบบตัวเราที่เป็นแบบนี้ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเรียก summon ออกมาก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ summon mimic นะ เออ พอดีผมใส่ผู้เสพอาจมเอาไว้ก็ให้เป็นเจ้าตัวผู้เสพอาจมซะ นะครับ ก็ให้มันตีกันไปนะฮะ ระหว่างนั้นเราก็นั่งจิบกาแฟนะครับ ครับผมและตอนนี้ ร่างลอกแบบก็ตายแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ drop เป็นธุลีสงครามมาให้หนึ่งอันด้วยนะฮะ เออแต่ว่าสิ่งที่เรามาตามหาไม่ใช่ธุลีสงครามใช่ไหมครับ เรามาตามหารากมรณะชิ้นที่เก้าครับ ซึ่งรากมรณะชิ้นที่เก้าก็อยู่ในหีบนี้เองครับ อ่าคราวนี้เราก็จะมีรากมรณะทั้งเก้าชิ้นไปมอบให้ลุงเกอแรงแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกลับมาที่วิหารอสูรเลยครับ เราก็จะทำการมอบรากมรณะให้ลุงเกอแรงเรื่อยๆนะครับ ทีละหนึ่งชิ้นนะครับ ทุกครั้งที่เรามอบรากมรณะให้นะครับ ลุงเกอแรงก็จะให้ไอเทมเรามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาถามนตราหรือจะเป็นไอเทมบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงชิ้นที่สี่นะครับ ลุงเกอแรงก็จะบอกว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรปนเปื้อนมาในรากมรณะด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเพื่อนๆจะไม่ได้รับไอเทมจากลุงเกอแรงแล้วนะครับ วิ่งกลับไปที่จุดพรนะครับ เพื่อทำการรีเซ็ตครับ ก่อนที่จะมามอบรากมรณะต่อครับ เมื่อเพื่อนๆนั่งจุดพรเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งลุงเกอแรงก็จะเริ่มอาละวาดนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็จะเริ่มโจมตีใส่เรานะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปจัดการเขาครับ พยายามทำให้เลือดของลุงลดได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ ตอนนี้ลุงก็เหมือนจะเริ่มที่จะนิ่งลงแล้วนะครับ เหมือนคล้ายๆว่าภายในจิตใจของเขาได้ต่อสู้กันอยู่นะครับ จริงๆลุงแค่อยากจะลืมอดีตนะครับ แต่เนื่องจากว่ามีความกระหายในการที่อยากจะกินรากมรณะนะครับ เมื่อหลังจากได้กินรากมรณะก็ทำให้ความทรงจำของลุงกลับคืนมานะครับ แต่ลุงก็พยายามที่จะปิดบังเรื่องนี้เอาไว้นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆมาที่จุดพรครับ นั่งจุดพรอีกรอบครับ แล้วกลับไปหาก็จะเจอลุงในสภาพปกติครับ เราก็สามารถมอบรากมรณะทั้ง เก้า ชิ้นให้จนครบได้นะครับ และก็จบแล้วครับสำหรับการเดินทางมาหารากมรณะส่งมอบให้ลุงเกอแรงครับ ส่วนเพื่อนๆที่คิดถึงลุงเกอแรงนะครับ เราจะได้เจอลุงเกอแรงอีกทีที่ฟารุมอสุราพังทลายนะครับสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับโลก Elden Ring นะครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ